สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นเรื่องเอ่อชื่อทริปสยองครับ ประสบการณ์ตรงของคุณพึ่งเลย
ใช่ค่ะ เรื่องนี้คุณพึ่งเล่าไว้ตอนเธออายุประมาณ สามสิบเจ็ด เนาะ แต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดย้อนไปก่อนหน้านั้นอีกประมาณ แปด ปีได้
อ๋อ ก็ราวๆปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าแถวๆนั้น
ใช่ค่ะ เกิดที่บังกะโลริมน้ำแห่งหนึ่งที่เพชรบุรี
ไปเที่ยวกับครอบครัวใหญ่เลยใช่ไหมครับ เห็นว่า สิบ กว่าคน
ค่ะ ทั้งหมด สิบห้า ชีวิตเลย กะไปพักผ่อนวันหยุดเทศกาล แต่กลายเป็นทริปที่จำไปจนวันตายเลยค่ะ
โห ฟังแค่นี้ก็เริ่มน่าสนใจแล้วครับ มันเริ่มยังไงนะครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
คือมันเริ่มจากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เลยค่ะ เรื่องแอร์เสียเนี่ยแหละ เดิมทีเขาจองบังกะโลไว้ติดกัน แต่พอแอร์เสียปุ๊บก็ต้องย้ายหลังกัน ทำให้บ้านพักของครอบครัวคุณพึ่งเนี่ยกลายเป็นหลังที่สองกับหลังที่สี่
อ้าว แล้วมันมีอะไรคั่นกลางเหรอครับทีนี้
มีหลังที่สามคั่นกลางค่ะ ซึ่งหลังนี้เนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายล้วนพักอยู่
อ่า เข้าใจละ มันเลยมีปฏิสัมพันธ์กันแน่
ใช่ค่ะ คืนแรกกลุ่มวัยรุ่นหลังสามนี่ก็เสียงดังตามประสาวัยรุ่นทั่วไปเลย ปาร์ตี้เฮฮา
ๆ ครับ ก็ปกติของคนมาเที่ยว
แต่พอคืนที่สองนี้สิคะ มันเงียบ เงียบแบบผิดปกติไปเลย
เงียบจนน่าสงสัย
ใช่ค่ะ แล้วความเงียบเนี่ยมันก็ถูกทำลายลงตอนประมาณเที่ยงคืน
เล่าเลยครับ เกิดอะไรขึ้น
คุณพึ่งกับญาติญาติอีกสี่คนกำลังนั่งคุยกันเล่นๆอยู่ที่ศาลาริมน้ำหน้าบ้านพัก
อืม บรรยากาศดีๆ ริมน้ำ
ค่ะ แล้วก็ได้ยินเสียง เสียงน้ำดังจ่อมแจ๊ะ จ่อมแจ๊ะ
เสียงคนว่ายน้ำ
ใช่ค่ะ เสียงมันดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งมีคนคนหนึ่งว่ายน้ำมาหยุดตรงหน้าศาลาพอดี
ฮะ อยู่ตรงหน้าเลยเหรอครับ แล้วไงต่อ
เขาถามขึ้นมาค่ะ ถามว่าพี่ๆเห็นเพื่อนผมไหม
โห ถามกันดื้อๆเลย แล้วพี่ชายคุณพึ่งว่าไง
พี่ชายก็ตอบไปตามจริงว่าไม่เห็นนะ ไม่เห็นมีใครเลย
อืม แล้วคนนั้นก็
ก็ว่ายน้ำจากไปค่ะ ว่ายหายไปในความมืด
ตอนนั้นคงยังไม่ได้คิดอะไรมาก อาจจะแค่คนเมา คนหาเพื่อน
ใช่ค่ะ แต่เรื่องมันเริ่มแปลก เพราะผ่านไปเกือบชั่วโมงได้
ครับ
เสียงเดิมเลยค่ะ จ่อมแจ๊ะ จ่อมแจ๊ะมาอีกแล้ว
เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอ
คนเดิมเป๊ะ มาหยุดที่เดิมแล้วก็ถามคำถามเดิม พี่ๆเห็นเพื่อนผมไหม
รอบนี้พี่ชายตอบว่าไงครับ
ก็ตอบเหมือนเดิมค่ะ ว่าไม่เห็น คนนั้นก็ก็ว่ายจากไปอีก
โห เริ่มแปลกๆแล้วนะ
ทีนี้ล่ะค่ะ เริ่มมีคนเอะใจ น้องสาวคุณพึ่งเขาทักขึ้นมาเรื่องกระแสน้ำ
กระแสน้ำมันทำไมล่ะครับ
เธอบอกว่าสังเกตว่าน้ำตรงนั้นมันไหลเชี่ยวมากนะ
อ้าว แล้ว
ทุกคนก็เลยฉุกคิดได้เออจริงด้วย หนึ่งคือคนนั้นน่ะว่ายทวนน้ำเข้ามาหาพวกเขา ซึ่งมันต้องใช้แรงเยอะมาก
ครับ
แล้วสองคือ
สองคือ
การจะว่ายวนกลับมาที่เดิมเป๊ะๆในเวลาแค่ชั่วโมงเดียวในสภาพน้ำเชี่ยวๆแบบนั้นนะคะ มันมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ
นั่นสิครับ มันดูผิดธรรมชาติไปหน่อยละ ความรู้สึกตอนนั้นคงแบบไม่ค่อยดีแล้ว
ใช่ค่ะ เริ่มรู้สึกแปลกๆ เริ่มมองหน้ากันแล้ว
แล้วเรื่องยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ
ยังค่ะ เหมือนยิ่งคิดยิ่งมา ไม่ถึงห้านาทีหลังจากคุยกันเรื่องกระแสน้ำเลย เสียงจ่อมแจ๊ะมาอีกแล้ว
โหรอบสามไวกว่าเดิมอีก
ไวมากค่ะ คนเดิมคำถามเดิมเป๊ะ พี่ๆเห็นเพื่อนผมไหม
คราวนี้บรรยากาศคงไม่ใช่เล่น ๆ แล้ว
ทุกคนกลัวแล้วค่ะณจุดนั้น พี่ชายคุณพึ่งเลยตัดสินใจตะโกนตอบกลับไปเสียงดังเลย
ตะโกนว่าไงครับ
ไม่เห็น ไม่เห็นโว้ย เพื่อนคงขึ้นฝั่งไปแล้วมั้ง อะไรประมาณนี้ค่ะ
กะไล่เลยว่างั้น
ค่ะ พอสิ้นเสียงตะโกน คนนั้นก็ว่ายจากไป พวกคุณพึ่งก็ไม่รอช้าแล้ว รีบเก็บของเผ่นเข้าบ้านทันที
แล้วคืนนั้นเป็นยังไงบ้างครับในบ้าน
คุณพึ่งเล่าว่าเธอยังได้ยินเสียงน้ำจ่อมแจ๊ะจ่อมแจ๊ะอยู่เป็นระยะระยะนะคะ ไม่ห่างไปไหนเลย
โห นอนไม่หลับกันพอดี
ค่ะ มันรู้สึกไม่ดีมากๆ จนวันรุ่งขึ้นเนี่ยทั้งครอบครัวตัดสินใจยกเลิกแผนเดิมที่จะไปล่องแก่งเลย
อ้าว เปลี่ยนแผนเลยเหรอครับ
เปลี่ยนค่ะไปเที่ยวทะเลแทนเหมือนอยากจะหนีจากบรรยากาศตรงนั้นให้ไกลที่สุด
เข้าใจได้เลยครับ เป็นใครก็คงรู้สึกไม่ดี แต่เรื่องมันน่าจะยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยังมีอีก คืนที่สาม
อ้าว อีกแล้วเหรอครับ
คืนที่สามคุณพึ่งกับน้องสาว ต้องเดินไปเอาแพมเพิร์สของหลานที่บ้านพี่ชาย ซึ่งก็คือหลังที่สี่
ก็ต้องผ่านบ้านหลังที่สามอีกนะสิ
ถูกต้องค่ะ ต้องเดินผ่านหน้าบ้านหลังที่สามเจ้ากรรมนั่นแหละ คราวนี้บ้านหลังนั้นปิดไฟมืดสนิทเลยนะคะ
อืม แล้วเจออะไรไหมครับ
ตอนเดินผ่านค่ะ ทั้งคู่เหลือบไปเห็น เป็นเงาคนนั่งกอดเข่าอยู่บนม้านั่งหน้าบ้านหลังนั้น
เฮ้ย นั่งในความมืดเหรอ
ค่ะ แล้วทันใดนั้นเสียงเดิมก็ถามออกมาจากความมืดเลย พี่เห็นเพื่อนผมไหม
โห ขนลุก สองคนทำไงครับ
ไม่ต้องคิดเลยค่ะ หันหลังวิ่งกลับบ้านตัวเองทันที
แล้วแพมเพิร์สล่ะ
สุดท้ายพี่ชายต้องเป็นคนเดินเอามาให้ค่ะ แต่ประเด็นคือ ตอนพี่ชายเดินมาถึงบ้านคุณพึ่งเนี่ยท่าทางพี่ชายดูตื่นกลัวมากๆ แบบหน้าซีดเลย
พี่ชายก็เจอเหรอครับ
ใช่ค่ะ พี่ชายถามน้องสาวก่อนเลย มึงเจอมาใช่ไหมะเหมือนรู้
โห แล้วพี่ชายเจออะไร
เขาเล่าว่าตอนเดินผ่านบ้านหลังที่สามน่ะ มีเงาคนเดินออกมาจากข้างบ้านเลยนะ แล้วก็ถามคำถามเดิมเป๊ะ
พี่ พี่เห็นเพื่อนผมไหม
ใช่ค่ะ พอพี่ชายตอบปฏิเสธไปว่าไม่เห็น คราวนี้เสียงนั้นมันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนยังไงครับ
มันพูดเหมือนกระซิบอยู่ข้างหูเลยค่ะ ด้วยน้ำเสียงแบบไม่พอใจมากๆว่า ทิ้งกูกันหมดเลยนะพวกมึง
เฮ้ย อันนี้น่ากลัวจริง จากแค่ถามหาเพื่อนกลายเป็นตัดพ้อเหมือนรู้จักกันแล้ว
พี่ชายกลัวมากค่ะคืนนั้น ไม่กล้าเดินกลับไปนอนบ้านตัวเองเลย ต้องมานอนรวมกันที่บ้านคุณพึ่ง
ไม่แปลกใจเลยครับที่กลัวขนาดนั้น แล้วสุดท้ายมารู้ความจริงได้ยังไงครับว่าเรื่องทั้งหมดมันคืออะไร
ความจริงมาเปิดเผยตอนเช้าวันเช็คเอาท์ค่ะ คุณพึ่งเห็นรถตำรวจ แล้วก็มีรถมูลนิธิมาจอดอยู่แถวนั้น
อ้าว มีเรื่องเหรอเนี่ย
ค่ะ ด้วยความสงสัยก็เลยเดินไปถามพนักงานดู
แล้วพนักงานว่าไงครับ
พนักงานเล่าให้ฟังค่ะว่า มีแขกวัยรุ่นผู้ชายที่พักอยู่บ้านหลังที่สามนะคะ จมน้ำเสียชีวิตไปเมื่อสองวันก่อน
หา สองวันก่อนก็คือวันที่พวกคุณเพิ่งออกไปเที่ยวในเมืองพอดีนะสิ
ใช่ค่ะ ตรงกันเป๊ะเลย แล้วการค้นหาเนี่ยเขาต้องหยุดไปตอนกลางคืน เพราะมันมืดแล้วก็น้ำแรงมาก
คืนที่หยุดค้นหา ก็คือคืนแรกที่คุณเพิ่งเจอคนว่ายน้ำมาถามหาเพื่อน
ถูกต้องเลยค่ะ คือคืนนั้นเลย
โอ้โห แล้วแล้วศพล่ะครับ เจอตอนไหน
พนักงานบอกว่าเพิ่งเจอศพเอาในวันที่ครอบครัวคุณพึ่งเปลี่ยนแผนไปทะเลกันนั่นแหละค่ะ
แล้วเจอที่ไหนครับ อันนี้น่าจะสำคัญ
พนักงานบอกว่าศพมาติดอยู่ที่ศาลาข้างๆบ้านเขาค่ะ หมายถึงบ้านพักของกลุ่มวัยรุ่นหลังที่สาม
เดี๋ยวนะศาลาข้างๆบ้านหรือว่าจะเป็นศาลา
คุณพึ่งปะติดปะต่อเรื่องแล้วก็สันนิษฐานเลยค่ะ ว่าศาลาที่ว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นศาลาหน้าบ้านพักของตัวเอง ที่พวกเขานั่งคุยกันในคืนที่สองนั่นแหละ
อืมไม่จริงนะ นี่หมายความว่า คืนที่ได้ยินเสียงได้เจอคนมาถามซ้ำๆสามรอบน่ะ พวกเขากำลังนั่งอยู่ เหนือร่างของผู้ตายที่ติดอยู่ใต้น้ำตรงนั้นล่ะครับ
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ คิดดูสิคะว่ามันน่าขนลุกขนาดไหน จากเรื่องบังเอิญแค่แอร์เสีย กลายเป็นว่าพวกเขาไปอยู่ใกล้ชิดกับโศกนาฏกรรมโดยไม่รู้ตัวเลย
โหมันมันเป็นอะไรที่เกินจะบรรยายจริง ๆ ครับ เส้นบางๆ ระหว่างเรื่องปกติกับเรื่องลี้ลับ
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่มันติดอยู่ในใจมากๆจากเรื่องนี้ นอกจากความน่ากลัวนะคะ คือความรู้สึกสับสนของผู้ตาย
ครับ เหมือนเขายังไม่รู้ตัวว่าตายไปแล้ว ยังวนเวียนทำสิ่งเดิมๆ ถามคำถามเดิม
ใช่ค่ะ เหมือนพยายามตามหาเพื่อนที่อาจจะมาด้วยกัน แล้วก็เอ่อไม่เจอ
ๆ แต่ที่หลอนกว่าคือคำพูดสุดท้ายที่พี่ชายเจอที่เปลี่ยนไปนะครับ
ทิ้งกูกันหมดเลยนะพวกมึง
ใช่ครับ มันเหมือนเหมือนเริ่มรับรู้แล้ว หรืออาจจะรู้สึกโกรธ รู้สึกว่าถูกทอดทิ้งจริง ๆ
ซึ่งมันก็เป็นไปได้นะคะสำหรับการตายแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว ความรู้สึกสุดท้ายอาจจะรุนแรงและตกค้างอยู่แบบนั้น
เรื่องนี้เลยเป็นมากกว่าเรื่องผีทั่วไปนะครับ แต่มันสะท้อนถึงสภาวะหลังความตาย ที่อาจจะยังมีความรู้สึกนึกคิด ความผูกพันหรือความสับสนหลงเหลืออยู่ เหมือนจิตสุดท้ายที่ยังหาทางไปไม่ได้ ยังคงวนเวียนอยู่ตรงนั้น
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะว่า พลังงานหรือความรู้สึกที่รุนแรงมากๆแบบนั้น มันสามารถคงอยู่ได้จริง ๆ หรือเปล่าหลังความตาย เหมือนเสียงสะท้อนที่ยังดังอยู่ แม้ต้นตอของเสียงจะหายไปแล้วก็ตาม
พึ่งเรื่องนี้